สวัสดีครับทุกคนครับมาดูผลงานการใส่ลอบกุ้งของผมหน่อยวันนี้ <laughs> คือจะหมานบ่ลอบกุ้ง ใส่ไอ้นี่ไม่ค่อยจะจะได้เหมือน คนอื่นนะใส่ลอบกุ้งนี่ แกะก่อนแกะก่อน เงียบแท้ <laughs> อันนี้ใส่แบบจมหรือแบบลอยดูว่ามันจะจะเป็นโอ้มีแต่ปลาซิวน้อยๆมั้งนี่ ไอ้ยะ ดู เข้าอยู่เข้าอยู่ดู นี่เข้าอยู่เห็นไหม เอ๊ะเพื่อนเป็นไง อันนี้อันนี้น่าจะคืออยู่มั้งนี่ คืออยู่นี่นี่นี่เอ๊ะเป็นไงเป็นไง <laughs> ลอบกุ้ง ลุงพง คืออยู่คืออยู่คืออยู่ แบบนี้ก็คืออยู่ อ่ะดูหน่อยสักเพื่อนนะ ใส่ตรงนี้สามอันเอง อันนี้แบบจมเมื่อกี้ใส่แบบลอยๆหน่อยว่า จะเทียบดูว่าจมกับลอยมันเป็นยังไงไงจมกับลอยกุ้งมันจะอันนั้นไหมกุ้งไม่ตายแต่ปลาซิวอะตายปลาซิวมันตุยแน่นอนปลาซิวมันตายแน่นอน แต่กุ้งอะมันไม่ตายหรอกกุ้งอะมัน ลอยไม่ลอยมันก็ไม่ไม่ตายไม่เป็นไร มันว่างๆเพื่อนวัดเมื่อวานก็ใส่เบ็ดไปแล้วนี่ว่างๆมาลองดู ไหนดูสิ คุ้มมันเพื่อนซื้อนี่มาน่ะคุ้มนะผมว่าคุ้มนะ โอ้สวยลอยไม่ได้ไปเห็นไหม มันไม่เข้าเหมือนไอ้ลอย กุ้งมันชอบเข้าลอยๆอ่ะ ถ้ามันลอยหน่อยหนึ่งมันจะ มันจะดีกว่านะ ลองดูเลย แต่ทีนี้ถ้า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 อย่างเงี้ยเราต้องมาใส่แบบลอยๆแล้วให้มันลอยอยู่แบบ บนบนน้ำเมื่อกี้แบบให้มันมีอากาศหายใจนะครับ อ่ะอีกหลังหนึ่ง โอ้เนี่ยข้าวก็บรรยากาศก็ เริ่มเนี่ยละ ไอ้นี่ผมใส่แบบไม่จมดินกันนะ มันจะคืออยู่เพื่อน ได้สักก้อยหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะ ก้อยก็เบื่อแล้วว่าจะทอดใส่ไข่บ้างแล้วก้อยก็สองสามรอบแล้ว โอ้ปลาซิวมันอยู่เว้ย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เข้าอยู่เข้าอยู่ แต่เข้าไม่เยอะหรอกเข้ามีหอยด้วยตัวหนึ่งหลักหอยเข้ามา เหี้ย นี่หอยเชอรี่กำลังงามเลยนะ เอาเก็บเล็กผสมน้อยไป น้องเพื่อนเก็บเล็กผสมน้อย เก็บเล็กผสมน้อยก็พอเก็บได้เยอะๆก็พอได้ก้อยเนาะ น่าจะได้แล้วล่ะวันนี้ น่าจะได้แล้วล่ะ ก้อยวันนี้ สวัสดีทุกคนครับ